5 ลักษณะผู้ชายที่เข้าข่าย Toxic Relationship หรือความสัมพันธ์เป็นพิษนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ครูนกอาจจะเสียงแหบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นหวัดลงคอ แพ้อากาศนะคะ เป็นภูมิแพ้อยู่ ก็ขออภัยด้วยหากเสียงไม่ราบรื่นยังไง ไม่อยากให้คลิปขาดไปนาน ก็มาด้วยใจนะคะ ผู้ชายประเภทแรก ลักษณะแรกคือ ผู้ชายที่ชอบยืมเงินค่ะ คนที่มาเพื่อหวังทรัพยากรของเราอ่ะดูไม่ยากหรอกค่ะ อย่าไปหลงเชื่อคำว่ารักคำอะไรของเขาถ้าเขายืมเงินเราค่ะ ยืมบ่อยๆ ประเภทที่ว่าเวลาที่ ปกติเราจะไม่เจอเขา เขาจะไม่ทักมา เขาจะไม่โผล่หน้ามา แต่เขาจะมาพร้อมกับปัญหาที่ว่า ยืมเงินหน่อย ไม่มีเงินมีปัญหานู่นนี่นั่นต้องใช้เงินแบบนี้ค่ะ บ่อยๆนะคะ เบรกความสัมพันธ์ไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งถลำลึกไปกับเขา เพราะว่า ตามปกติแล้วผู้ชายทั่วไปอ่ะเขาจะไม่ค่อยยืมเงินผู้หญิง มันน้อยมากอ่ะ อาจจะมีบ้างแต่นานๆทีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าบ่อยๆบ่อยๆ แบบที่ครูพูดมาเนี่ยเขามาเพื่อหวังทรัพยากรจากเรา ก็ให้ระวังไว้นะคะ ประเภทที่สองคือ ผู้ชายที่ให้พ่อแม่ตัดสินใจให้แทบทุกเรื่องค่ะ ให้พ่อแม่เนี่ยเป็นคนที่คิดแทนตัดสินใจแทนตลอด หลายๆเรื่องก็ไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่มีสภาวะความเป็นผู้นำเลย เวลาคุณใช้ชีวิตคู่กับเขาไปเนี่ย พอมีปัญหากันเนี่ย เขาก็จะให้คนอื่นตัดสินใจแทน ปัญหาในครอบครัวมันควรจะเป็นเขาที่เป็นผู้นำครอบครัวตัดสินใจร่วมกันกับคุณ แต่เขาเอาไปให้พ่อแม่เขาตัดสินใจ แบบนี้ก็อันตรายนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเกิดทะเลาะกันมีปัญหากันขึ้นมาเนี่ย เขาไปปรึกษาพ่อแม่แล้วพ่อแม่บอกให้เขาเลิกกับคุณ บังเอิญไม่ชอบคุณเนี่ย ก็กลายเป็นความสัมพันธ์เป็นพิษได้ อาจจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่ๆและการเลิกลาได้ ให้คุณเบรกความสัมพันธ์ไว้ก่อนนะคะ ถ้าเจอผู้ชายแบบนี้ค่ะ ข้อที่3คือผู้ชายที่ติดอบายมุข ทุกประเภทเลย การพนัน ยาเสพติด ติดเหล้า ติดเกม ติดอะไรก็ช่างที่ติดจนไม่เป็นอันทำมาหากินนะคะ ให้คุณดูดีๆ อย่าเกี่ยวข้องกับผู้ชายที่ ติดอบายมุข เพราะมันเลิกยากนะคะ มันอยู่ในสมองของเขาอะค่ะ ยากที่จะกลับตัวกลับใจ มันมีคนกลับใจได้ แต่มันน้อยมาก กว่าจะกลับใจได้เราก็สะบักสะบอมอย่างเงี้ย คุณจะเอาเหรอ ถูกไหม ต้องแบกรับความรู้สึกแย่ๆ ทำไมเราจำเป็นต้องเอาชีวิตเราไปอยู่กับอะไรที่ toxic ด้วย เราก็เลือกดีๆ เลือกคนที่เขาไม่มีลักษณะแบบนี้ดีกว่านะคะ ข้อต่อไปคือผู้ชายที่ เจ้าอารมณ์ขี้โมโหอะไรนิดอะไรหน่อยก็โมโหระเบิดได้ตลอดเวลาแถมระเบิดมาแต่ละทีมีแต่คำหยาบคายทั้งนั้น ผู้ชายแบบเนี้ยคือเขา EQ ต่ำ ให้สังเกตเวลาที่เขาไปร้านอาหารหรือไปอยู่ท่ามกลางสาธารณะไม่พอใจอะไรเขาก็โวยวายอย่างเงี้ยค่ะ เด็กเสิร์ฟอะไรผิดนิดหน่อยก็เอะอะมะเทิกด่าทอหยาบคายแบบเนี้ยค่ะ อย่าเอาเขาเข้ามาในชีวิตนะคะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic มากๆชีวิตไม่มีความสุข โลกของเราจะเต็มไปด้วยเสียงบ่นกลด่าอะไรต่างๆทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวันอย่างเงี้ย ถ้าเขาควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เขาก็ไม่พร้อมที่จะมีใคร เราก็อย่าเข้าไปในชีวิตเขานะคะเดี๋ยวเราจะกลายเป็นกระโถนรองรับอารมณ์เขาเปล่าๆให้เบรกความสัมพันธ์ไว้นะคะถ้าเจอผู้ชาย EQ ต่ำแบบนี้ ข้อที่5คือผู้ชายที่หนีปัญหา มีปัญหาอะไรหนีตลอดคือไม่ชอบแก้ปัญหาถ้าเรามีปัญหาเขาก็ขอหายไปก่อน ไม่อยู่ด้วยในยามทุกข์ให้เราผ่านพ้นปัญหาต่างๆของเราไปได้เขาจะโผล่มาแบบเนี้ยเขาจะทำตัวเหมือนนกกระจอกเทศอะค่ะ เวลานกกระจอกเทศเนี่ยมันกลัวมันจะวิ่งไปแล้วมันจะเอาหัวปักลงไปในดินทราย เพราะว่ามันกลัวมันไม่อยากเผชิญปัญหาเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆนกกระจอกเทศแบบนี้มีเรื่องเครียดมีปัญหาที่เขาสร้างขึ้นมาเองก็ตามหรือคนอื่นเขาจะ หลบกบดานหนี ไม่อยากคุยไม่อยากเผชิญหน้าไม่อยากเคลียร์ สุดท้ายปัญหาก็จะหมักหมมไปเรื่อยๆอยู่กันไปแบบอึมครึมปัญหาไม่พูดถึงไม่ไปแก้แต่เอาแช่ไว้ดองไว้แบบเนี้ย สุดท้ายมันจะกลายเป็นเลิกกันแบบระเบิดอะนึกออกไหมมันถ้าเราเป็นแฟนเขาอะเราต้องมานั่งแก้ปัญหาอยู่คนเดียวแน่ๆเลยเพราะว่าเขาเป็นคนไม่ชอบเผชิญการแก้ปัญหาใดๆเพราะฉะนั้นให้คุณเบรกความสัมพันธ์และ ดูให้ดีๆนะคะว่า ผู้ชายที่มาจีบเราหรือผู้ชายที่เราคบอยู่มี5ลักษณะนี้หรือไม่ดูนานๆนะคะอย่าใจร้อนเพราะว่า ไม่คุ้มกับการที่เราต้องเอาชีวิตจิตใจเอาความรู้สึกของเราเนี่ยไปผูกพันกับคน5ประเภทนี้มันจะทำให้เราจิตตกเราเจอแต่พลังงานแย่ๆในการดำเนินชีวิตในชีวิตคู่สุดท้ายมันก็ไปไม่รอดอยู่ดีค่ะสุดท้ายนี้ครูนกก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความรักที่ดีมีสติในการบริหารความรักความสัมพันธ์นะคะจงชนะทุกปัญหาด้วยความรู้ที่เหนือกว่า ด้วยรักจากครูนกดวงจิตจากครูเพลงผันตัวเองมาสู่ครูสอนความรักค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ